มาต่อนะ มาต่อ กับการคุมตัวเขาใช้ ใช้มือข้างขวานะครับ กับ มัน สรุปใช้ปืนใช่ไหม เขาใช้ปืนปลอมนะครับใช้ปืนปลอม กำปืนนะครับปืนปลอมแล้วชก นะครับสรุปไม่ใช่มือเปล่านะครับกลายเป็นมือ นะครับ กลายเป็นมือ
พามา มีปืนด้วยนะเนี่ยแต่ว่าเป็นปืนปลอมนะ ตอนตอนต่อยคนแก่เนี่ยใช้ปืนด้วยนะชกคนแก่เป็นผู้หญิงนะครับ ใช้ปืนเป็นปืนปลอมนะ เป็นปืนปลอม เอามาขู่แล้วก็เอามาชกท้องคนแก่
ยอดถอยหน่อยอ่ะเข้าเลยพี่
เรามีอะไรจะพูดขอโทษป้าเขาไหม
ก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ผมทำไปด้วยความไม่ยับยั้ง
แล้ว
ก็กราบขอโทษทุกคนในสื่อด้วยนะครับว่า เหตุการณ์แบบนี้ผมจะไม่เกิดขึ้นอีก ผมขอรับ กรรมครับ
ที่ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทั้งหมดสามครั้งครับ
สามครั้ง
ครับ
แล้วผู้หญิงหมดเลย
ครับ
แล้วได้ทรัพย์สินไปเอาไปทำอะไรฮะ
ค่าใช้จ่ายครับ
เอาเพิ่งออกคุกมาเหรอ
ครับ
คดีอะไรฮะ
คดีชิงทรัพย์ครับ
ชิงทรัพย์ถ้านับรวมครั้งนี้ก็เป็นสี่คดีแล้วชิงทรัพย์เพราะติดคุกมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
เมื่อวานเรากำปืนยังไงเนี่ยเอาปืนมากำดูหน่อย แล้วชกแรงไหม
ไม่แรงมากครับ
ไม่แรงแล้วโอ้โหเขาแผลขนาดนั้น
แต่คือว่าเข้าหน้าหมัดมากกว่า
เข้าหน้าหมัดทำไมเราไม่ใช้หมัดเปล่าๆอ่ะ
ครับ
ใช่คันนี้ไหม
จ้าเนี้ยเลยค่ะ
เราจำได้เลยใช่ไหมว่าใช่คันนี้เลยใช่ไหม
แน่นอนเลยค่ะไม่ผิดเพี้ยนเลย
เหรอ
เพราะว่ามันยืนด่าป้าแบบอย่างเงี้ย
เหรอ
จ้า
อยู่ใกล้ๆเลย
อย่างนี้เลย
แล้ววันนั้นเขามีปืนด้วยเหรอ
ก็มันมีปืนทำท่าจะพอบอกเดี๋ยวกูยิงมึงตายเลย
อ๋อ
กูเป็นตำรวจนะ
อ๋อบอกเป็นตำรวจเดี๋ยวยิงตายเลย
จ้า จ้าเดี๋ยวกูยิงมึงตายเลยมึงเอาเงินมาให้กูเดี๋ยวนี้นะห้าร้อย
เออ
ที่มึงทำรถกูล้มมันชนหนูล้มแท้ๆมันจะเอาตังค์กันหนูอีก
อ่า อ๋อ
จ้ะก็ยืนเถียงเขามาด่าอย่างเงี้ย
อืม
ป้าก็บอกใจเย็นๆให้หนูใจเย็นๆเนี่ยแหละ
อ่า แล้วลูกสาวเป็นไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่ค่ะ
ยังเป็นแผลเป็น
จ้ะแผลเป็นที่ขา
อ๋อ อืม
เมื่อกี้โทรไปบอกด่าใหญ่เลยแหละ
ดีใจไหมตำรวจเขาจับได้นะดีใจไหม
ดีใจมากเลยโอ้โหด่าแหลกเลย แม่มันทำไมไม่เอาทองเราคืนมาบอก
อืม อ๋อยังห่วงทองอยู่เนาะ
ยายยังห่วงอยู่สองตัวป้าคล้องตัวหนึ่งเนี่ยนี่ป้าคล้องแล้วลูกก็คล้องไปตัวแบบเดียวกัน
เออ อ๋อติดไปกับสร้อยด้วย
ติดไปแล้วก็
บอกของเราสาริกามาคืนกูเออ
ย่าไม่เอาอย่างอื่นขอเนี่ยนี่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่า
อืม เพราะสาริกาบอกไปเรียกมันมา
นั่นน่ะที่เรียกเอามา
เออ
อ่อนแอกว่าอย่างเช่นคนแก่ เด็ก แล้วก็ไม่ใช่คนแก่แล้วก็ผู้หญิงนะครับเด็กจะไม่มีนะครับ เขาเจอถ้าประสบโอกาสเขาก็ใช้อาวุธทำร้าย แบบคืออาวุธปืนมาขู่หรือไม่ก็ใช้ มือชกนะเขาอ่อนแอกว่าอยู่แล้ว ทรัพย์สินที่ได้ไปมีอะไรเอาหมดไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองคำ นะครับกระเป๋าโทรศัพท์มือถือเอาหมดนะครับ สำหรับคดีนี้เคสนี้เกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเช้าซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเป็นเจ้าของร้านหลังนี้นะครับเอ่อกำลังจะเดินออกมา ใส่บาตรตามปกตินะครับก็ขี่ผ่านไปแล้วเขาทำท่าทำทีมาถามทางถามทางปุ๊บเนี่ยแล้วก็แสดงตัวเป็นคนร้ายเลยนะครับครับแล้วก็ควรจะมีเอ่อ ไม่ควรอยู่คนเดียวอ่ะควรจะมีแหล่งที่ป้องกันอย่างเช่นไม่เปิดประตูออกมา คุยกันมีร่องมีช่องให้เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเปิดสื่อสารกันได้แต่ว่าเข้าถึงตัวไม่ได้